โอ้แชมป์ทำอะไรอยู่กับเพื่อน
อ๋อ ตอนนี้กำลัง เตรียมของจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้า ตอนนี้นะครับที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ ออกรถกับผมนะครับแชมป์ซีคาวันนี้นะครับ แถมฟรีนะครับ ตู้เย็นและทีวี 2 อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะออกเป็น Ford Ranger นะครับหรือ Ford Everest นะครับ ทุกรุ่นนะครับ รุ่นใดก็ได้นะครับ แถมฟรีไปเลย 2 อย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจออกรถกับแชมป์นะครับ ที่เบอร์ 0909588592 ไว้โทรมานะครับผม
ออกรถป้ายแดงนะครับ แถมทั้ง ตู้เย็นแถมทั้งทีวี
ตู้เย็น สุดยอดเลยครับ
แต่ถ้าเขาไม่มีใจอ่ะเขาก็ไปอยู่ดีครับ
รักเธอก็รักด้วยตัวทั้งตัว รักด้วยใจทั้งใจ เมื่อวันนี้เธอไป ก็เอามันไปทุกอย่าง ให้เธอไปแล้วด้วยคนทั้งคน ชีวิตหนึ่งมืดมนและเลือนลาง ไม่มีหวังฉันมีทุกอย่างเป็นสุข